Todavía sigue.
นี่เป็นภาพชั้นวางของภายในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในกรุงกีโตของเอกวาดอร์สั่นไหวอย่างรุนแรงตามแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวขนาด 7.8 นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 18:58 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าประมาณ 6:58 น.ตามเวลาประเทศไทยท่ามกลางความตื่นตระหนกของประชาชนที่กำลังเลือกซื้อสินค้าค่ะ ภายหลังเกิดเหตุนายฮอเกกลาสรองประธานาธิบดีเอกวาดอร์เปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย
Oportunamente, todas las provincias, un alejamiento, una movilización ciudadana
77 คนและบาดเจ็บ 588 คนนะคะ
fuera de la zona costera, en la provincia de Santa Elena, en la provincia de Manabí, en la provincia de Esmeraldas.
ยอดผู้เสียชีวิตก็มี แนวโน้มเพิ่มขึ้นเพราะเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยอีกหลายแห่ง นอกจากนี้รัฐบาลเอกวาดอร์ยังประกาศภาวะฉุกเฉินใน 6 จังหวัดทั่วประเทศและส่งทหาร 10,000 นายและตำรวจ 3,500 นายลงพื้นที่ประสบภัยเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะ ขณะที่ศูนย์เตือนภัยสึนามิแปซิฟิกประกาศให้ทางการของแต่ละประเทศประเมินความเสี่ยงต่อไปก่อนหน้านี้ได้ประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิที่คาดว่าจะมีความสูงตั้งแต่ 0.3 ถึง 1 เมตรในหลายพื้นที่บริเวณชายฝั่งของประเทศ จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดห่างจากเมืองมูอิสเนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 27 กิโลเมตรและเกิดลึกลงไปใต้ดิน 19.2 กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ไกลถึงพื้นที่ทางตอนเหนือของเปรูและพื้นที่ทางตะวันออกของโคลัมเบียซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 37 ปีนับตั้งแต่ปี 2522 เป็นต้นมา สำนักงานสำรวจด้านธรณีวิทยาสหรัฐอเมริการะบุว่าเอกวาดอร์เผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด 7 ขึ้นไปมาแล้ว 7 ครั้งนับตั้งแต่ปี 2443 เป็นต้นมาเนื่องจากเอกวาดอร์ตั้งอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกนัสคาและเซาท์อเมริกันบริเวณวงแหวนแห่งไฟซึ่งเป็นจุดที่เกิดแผ่นดินไหวมากถึง90% ของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทั่วโลก